ห้องเกาหลีใช่ไหม วันนี้วันเกิดแน็กแม่แน็กจะมาเลี้ยงวันเกิดให้ได้ข่าวว่ารวยมากเป็นถึงเจ้าของคลีโอยืนหนึ่งเรื่องหน้าใสไร้สิวฝ้ากระมี100 สาขาทั่วประเทศ วันนี้แหละจะกินให้ล้มละลายไปเลย อ้าว
อ่ะ
นี่เธอเป็นเพื่อนแน็กเหรอ
ไม่ใช่
ยังไม่มีใครมาเลยเหรอเธอนี่วันนี้แม่แน็กเขาจะมาเลี้ยงวันเกิดให้แน็กเธอสั่งได้เต็มที่นะอยากกินอะไรเอาให้ล้มละลายไปเลยมาสั่งอะไรดี งั้นน้องคะเอาเนื้อย่างนะคะไส้ย่างต้มส้มตำปูปลาร้า
เออเอาปลา
เธอเอาเป็นปลาแปะซะเอามาเลยนะแล้วก็เอาเป็นปลาทับทิมทอดสมุนไพรด้วย
อ่า
หมูจุ่ม
เอา
อร่อยใช่ไหมหมูจุ่มเอาหมูจุ่มด้วยนะแล้วก็เอาอะไรอีกดีอะถั่วทอดหนังไก่ทอดนักเก็ตแล้วก็ของหวานทุกอย่าง
เอาแซลมอน อ่า
เอาหมดเลย
แค่นี้นะครับ
ค่ะ
อ่าค่ะ
เธอกินเต็มที่เลยนะแม่แน็กเขารวยมาก จ่ายไหวอยู่ละ
มา เอ้าจะบา มานานแล้วเหรอ แม่ครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้แม่ต้องรอนานอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก อืม
ใช่ นี่แม่คีโอแม่ฉันเอง แม่ครับส่วนนี้ชบาเพื่อนผมเองนะครับ
จ้ะ
เออชบานี่น้องพี่อิงนะ
พี่หรือน้องนะ
น้องฉันชื่อพี่อิง
อ๋อ สวัสดีครับ
นี่ สั่งอาหารไปยังอะครับ
อืม ชบาจัดเต็มเต็มโต๊ะ
แม่ครับผมหิวแล้วอ่ะ
ก็ช้าจังเลยเนี่ยไม่รู้สั่งไปตั้งนานแล้วนะ
เอ็งเป็นขนม
โอ้โห
ลูกเดี๋ยว แม่สอนว่ากินอะไรให้อ่านฉลากก่อนกินทุกครั้ง อ่านก่อนด้านหลังอะ
บริโภคให้หมดในครั้งเดียว
อืม อืม เอา โอ้ย ไม่น่าจะตามแล้วนะ
ชบาลูกเป็นคนสวยนะลูก แม่องค์ลงอีกแล้ว
แม่องค์ลงอีกแล้ว
อีละ บัดใจว่าแม่จะสั่งจะสอนนะลูกเหยแม่จะบอกเฮอลูกไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยหูก็หูตัวก็ถึงว่าเนี่ย ถ้าเปิ้ลมีเจ้าภาพเนี่ยวันเนี้ยวันเกิดลูกบ่าวแม่เนาะลูกต้องเฮอเจ้าภาพเปิ้ลเป็นคนสั่งบ่ได้มาถึงสั่งเอาสั่งเอาสั่งเอาในสวาบขนาด ต้องเฮอเจ้าภาพเปิ้ลสั่งเข้าใจก็ถ้าเจ้าภาพเปิ้ลมารยาทดีเปิ้ลบอกว่าสั่งเลยลูกกินเต็มที่เนี่ยเข้ามากัน4คนเนี่ยควรจะสั่งแค่คนละอย่างบัดใจสั่งมาเต็มโต๊ะใหญ่สู่จะกินเสี่ยงกะสวาบขนาดนั้นกะตุ้ยออกตุ้ยออกนะอึ่งปึงวะนะ เนี่ยแล้วเวลากินน่ะจ้อนกงจ้อนกลางเนี่ยหูจักกอยละไปตักกินจะอันน่ะไผ่จะไปกินก็สูได้แล้วสั่งขี้มูกแหมน่าสุเกียดที่สุดเอ๊ะอีจะขนาดไม้จิ้มฟันเนี่ยพอละใจระหว่างบนโต๊ะอ่ะเป็นพ่อแย่พ่อยิงอ่ะลูกจะเอี้ยใครจะไปเป็นลูกไป บัดได้นะถ้ามาเป็นลูกไปแม่น้ำแม่จะไล่เหิบออกบ้านเลยสูกินข้าวเนี่ยทั้งมีจ้อนกลางขยงขยะเนี่ยขว้างลงถังขยะหันมากองเฮีย น่าจ้าก่อน่าจ้าก่อใครจะกินข้าวลง จะไปเนี่ยเฮ้ยได้ห่ำได้หันแคมเนอร์แม่จะบอกเฮ้ยไว้หน้าแล้วนะกำนี้นะฮะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไม่หับบ่ได้ เป็นไรลูกกินข้าวสิลูกเอากินให้หมดกับข้าวเยอะแยะเลยลูก กินข้าว
ขอโทษนะคะแม่
ขอโทษอะไรลูกกินข้าวกินข้าวอ่ะลูกเร็วเร็วเร็วกินข้าวกับข้าวทำอะไรอ่ะ ลูกกินเยอะๆผอมไปแล้วเนี่ยเราอ่ะ เมยลูกกินเยอะๆ
อร่อยมากเลยนะครับ
อิ่มยังลูก เอาบอย
นี่ครับแม่
เป็นไงลูกมาจากไหนเนี่ย ทำไมผอมแห้งขนาดนี้หน้าซูบหน้าโทรมหน้าหมองคล้ำมากเลยลูกเป็นไรเนี่ย
ผมอกหักอะครับแม่คือผมลืมเขาไม่ได้เลยแม่ผม
เฮ้ย ปัญหาวัยรุ่นอีกละ ง่ายมากเลยนะบอยแม่จะบอกให้นะ ลูกเลิกกินหญ้าก่อนแล้วกินข้าวแทนอาการมันจะดีขึ้นลูกมากินข้าวกับแม่เด้อ มากินข้าวก่อนเร็ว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 
กินไม่ลงอะครับ
ทำไมล่ะไหนเอามือมาดูสิ
แม่องค์ลงอีกแล้ว
อากาศหนักนะบอยเหยมากินข้าวมากินน้ำกินกันย่าเนาะตรงวันนี้เป็นไดอกหักพอละก็ยังอยู่ยังเก่าแล้วลูกแม่จะบอกให้อกหักนะง่ายขนาดนะบอยเหย อากาศอกหักนะมันเป็นอะไรที่รักษาได้ อกหักมันไม่ได้ง่ายให้คนตายแต่ถ้าลูกบอกกินข้าวกินน้ำแม่ลูกจะตายฮุกอ แม่จะบอกเฮ้ยกินข้าวบะลงมั้งกอลูกต้องไปออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายไปฮ้องเพลงไปเต้นเป็นผีบ้าผีบีดไอ้นะลูกให้มันอิดให้มันอิดให้มันเหนื่อยพอมันเหนื่อยละลูกจะกินข้าวลำละลูกมากินข้าวกินข้าวก่อนประเดี๋ยวนี้มากินข้าวบะลำกินข้าวบะลงมาก่อนไปทำอะไรอย่างก็ได้ให้มันอีทอ่ะไปเต้นไปฮ้องไปอะไรอย่างไปออกกำลังกายให้มันอีทแล้วลูกมากินข้าวกินข้าวเสร็จละมันจะค่อยหลับละนางท้องตึงนางตาหย่อนเชื่อแม่ใหญ่ละไปไหนก็ได้นะลูกแต่จะไปเง่า
ครับแม่
เอาบอยกินข้าวสิลูกไม่ได้เจอกันตั้งนานนะลูกมา กินข้าวกับแม่
แม่มึงเป็นไรเนี่ย
กินข้าวกับแม่อ่ะสั่งกินข้าวกินข้าวลูกเอ้ยร้านนี้อร่อยนะลูก
ครับครับครับ
กินสิลูกกินข้าว โตแล้วลูก กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ครับแม่